สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมายามหนูซิงนะครับ หลังจากที่ใส่ไว้เมื่อวาน ประมาณ 20 หลังครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ บาน
เป็นตาหมานวะมื้อนี้
หมานครับ หมาน
โอ้ย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า สวยงามตามท้องเรื่องครับ มีฮอยเขี่ยอยู่ครับบานพี่น้อง มาบ้านเราก็ถมไปดีๆ อยู่ กบดีๆ มีฮอยเขี่ยบาน เอาเซียนฝายดึงขึ้นเบิ่ง หมานบ่
โอ้ บ่หมานครับ
จักตัว
บ่มีจักตัวครับ
บ่มีจักตัว คอออก คอออก พลาดได้จั่งใดวะ เอา บ่เป็นหยังครับพี่น้อง มาเบิ่งบั้งต่อไปครับ กินซื่อๆ แต่บ่ลง สงสัยบ่มีอีหลีบ่นี่ ห้องนี้ เอา บั้งที่สองครับ มีฮอยกินคือกัน
โอ้
มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับ ใส่ลูบขี้ดินออกเบิ่ง แกะอันนั้นออกนำ แกะพลาสติกออกเบิ่ง คือแล้วครับพี่น้อง คือแล้ว คือแล้ว บั้งแรกฟาว บั้งสองบ่ฟาวครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอ้ย นี่นะครับ อ่ะ เทลงเซียนฝายเฮา ออกบ่ ดึงหาง ดึงหาง เอาออกง่ายนี่ ดึงหางเลย ดึงหางเลย เออ สอง สาม สี่ อ่ะ บั้งนี่สี่ พี่น้อง อ่ะ ติดตามบั้งต่อไปครับ บรรยากาศยามเช้า มื้อนี้ก็ว่ามันสิหนาวแฮงก็บ่หนาวปานใดครับ ใส่นอเราบั้งต่อมา นี่ครับ บั้งที่สาม ถืกบ่เนาะ บั้งนี่ก็มีอยู่ครับพี่น้อง บ่สามก็สี่ครับ แกะอันนี้ออกแล้ว โอ้ คือแล้วพี่น้อง คือแล้วพี่น้อง โอ้ ฟ้าวบั้งแรก หาอยู่หากินง่ายๆ จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ก็
สี่โตคือเก่าครับ โอ้ หาอยู่
หาปะนะ โอ้ เซียนฝายว่าหาปะนะ นี่ครับ สดๆเป็นๆครับ หมานครับพี่น้องหมานหมาน หาอยู่หากินง่ายๆครับ หา ดักหนูซิง บางนี่เป็นยังไงเนาะ หมานี่แล้วพี่น้อง
โอ้ บาน
1 2 3 4 5 6 โตครับพี่น้องบ้างนี่ แกะออกแกะออก คือแล้วพี่น้องคือแล้ว6 โตครับบ้างนี่ หมานแล้วพี่น้องหมานแล้วบาน พี่ครับเป็นไงครับ เฮ้ยเสียดายบางแหลกมะพร้าว ติดตามไปเรื่อยครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา อันนี้ก็เคลื่อนว่า ปลูกทั่วผ้าเลยเนาะพี่น้อง ปลูกไว้ตามไร่ตามหน้าครับ บำรุงดินพนาเพิ่นว่า ก็ งามแน่บ่งามแน่ บ่ค่อยมีปานใด นี่ครับพี่น้องบางต่อมา นี่ครับ ถือบ่น้อบางนี่ หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว เอ้ย แกะ กระดาษออกก่อนพี่น้องแกะพลาสติกออกก่อนเขาสิว่า อันนี้เขา เอ้ย หาอยู่หากิน นี่ครับพี่น้อง มันหมานครับมันหมาน นี่ครับวิธีการก็เอาขวดมาฝังไว้ตามขางกันแท่หน้าครับ หม่องได้ที่เขาไถแล้วจังซี่แหละครับ เฮ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง หาอยู่หากินง่ายๆครับ เส้นไฟดึงกันนะเบิ้ง
มาอีกแล้วครับบาน
โอ้ย คือพี่น้องคือ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮา จักโตน สามสี่โตปะ
สามตัว
สามโตครับพี่น้อง ได้อยู่ครับตอนนี้ สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด นี่ก็ หาไปเรื่อยๆครับ หาอยู่หากิน โอ้ยบังหนีไหม มันคือขวดกับขวดเนี่ยอ๋อปากหูนี่ จากที่ดินเสมอปากนี่มันขุดลงไปนี่เอาพี่น้อง ติดตามเบิ้งหมานบ่นี่
โอ้
ดงแดงดงแดงเลยบาดในขวด
ไปแยกกันครับ
จักตัว
6-7 ตัวหมด
6-7 ตัวดิ เอา เอา เอาลงน้ำตาล
นี่ตาย
ตายวะ อ๋อ
กัดกันตายวะ
เบิ่งบางนี้พี่น้อง บ่ถือแต่บางแรกนี่ ถืออีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้ว สงสัยอยู่บ่ถือแต่บางแรก เทลงเทลง นี่ครับ ตัวเป็นแน่ตัวตายแน่ เอาลงน้ำตาล ตามต่อไปพี่น้อง แถวนี้หกหกจังสีมันอยู่ดีครับหกหกจังสี แต่ว่า หมู่บ้านบ่ได้ฝัง นี่ครับ บ่อเราขางู คิดว่าน่าเป็นเราขางูสิง บ่ฝังไว้นี่ย่าน หนูมันบ่มา ครับ หลังต่อไปพี่น้อง
บางนี้ก็น่าสิหลายครับบาง
ถืกสู้บังพี่น้องบ่ถืกแตะบังแรก
สี่โตครับ
มันๆครับมันๆจวดๆนำกัน หาอยู่หากินแบบง่ายๆ ใส่ออกไป โจกก็ไปดึงหางเนาะ
ครับตอนนี้เขาก็ พยายามมาเบิดแล้วเนาะครับก็มานอยู่
นี่ครับผลงาน เห็นป่ะพี่น้อง นี่ครับ ผลงานของเขาจากการมาฝังขวดไว้เมื่อวาน โอ้หมานครับพี่น้อง ก็ หาอยู่หากินง่ายๆครับ สำหรับการหาหนูซิ่งมื้อนี้ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จ เป็นไงครับเส้นฝ่ายรับรองหมู่บ้าน
รับรองครับหมาน
เอ้ย รับรองผลใจยกโบนะยกโบนะ
จัดครับจัด
ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ดีครับ